พร้อมพงษ์พานิชวรผล หน่วยเหรียญทอง 3 MD2 ครับ สินค้า Prestige มัน ตอบโจทย์ได้หลายมุม แต่มุมที่ทั่วๆไปก็คือ มอบมรดกตกทอดให้ลูกหลาน จะได้อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่เดือดร้อน Prestige ตัวนี้นอกจากว่า จะให้ส่งต่อมรดกให้ลูกหลานแล้วเรามุมมองของพี่หนุ่มคือ มันอาจจะมี เราอยู่ได้นานถึง 99 ปีอนาคตมันไม่แน่นอน เพราะว่า ตัวยาณวันนี้นักวิทยาศาสตร์ของประเทศไทย หรือว่าของต่างประเทศณวันนี้เราเชื่อว่าอนาคตเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยมันจะอยู่ได้ยาวนาน เพราะฉะนั้นคนที่ ทำ Prestige เนี่ยไม่ต้องคาดหวังว่าอาจจะจากไปและไม่ได้ใช้ตังค์แต่เราเชื่อว่า รู้สึกว่ามันจะคุ้มค่าและก็สมระยะเวลาการรอคอย มันมีความหวังว่าเฮ้ย เราอยู่ไปเนี่ยเงินที่เราส่งไปเนี่ยมันจะต้องย้อนกลับมาหาเรา อันนี้มันสุดยอดของชีวิตนะ เราไปขายประกันมากมายที่คนที่มีเงินน่ะเขาก็บอกว่าโอ้ยผมมีเยอะแล้วประกันไม่ต้องแล้ว แต่ว่าคุณอย่าลืมสิผมขอกรมธรรม์เล่มนี้ซื้อยาอายุวัฒนะให้คุณได้ไหม คุณอาจจะอายุยืนยาวเป็นตัวอย่างของประเทศไทยคนหนึ่งก็ได้ ใครจะรับรู้ล่ะเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องที่แน่ๆเลยต้องเก็บไว้ก่อนดีไหม เก็บกับไม่เก็บเก็บดีฝ่าถูกไหมครับ ส่วนมากพี่หนุ่มจะบอกว่าประกันไม่ได้ซื้อกันบ่อยๆเวลาเราจะซื้อขายประกันกันเนี่ยมันต้องมีการต่อเนื่องมันมีการนัดเจอกันมันมีการพูดคุยมันมีการ fact finding จนหาความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า ประกันมันเป็นสินค้าซึ่งมันเป็นมาตรฐานของชีวิต ในโลกปัจจุบันซึ่งมีความสำคัญสูงมากเมื่อก่อนพี่หนุ่มเด็กๆก็มองแล้วเป็นเรื่องแบบว่าจะซื้อทำไมวันนี้พอเราอยู่ในสายเลือดของ AIA เราได้รับรู้แล้วว่า ประกันเนี่ยอยากจะซื้อขึ้นมาเนี่ยมันต้องคิดแล้วคิดอีกและไตร่ตรองแล้วก็ย้อนดูตัวเองดูมูลค่าของชีวิตว่ามันมีมูลค่าศักยภาพเท่าไหร่ มันใช้เวลาพอสมควรไม่มีใครหรอกพูด5นาที10นาทีแล้วซื้อเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ เราจะบอกว่าประกันไม่ได้ซื้อกันบ่อยๆถ้าจะซื้อวันนี้ เราเชื่อว่าวันนี้คุณพร้อมแล้วเพราะเมื่อกี้ที่พูดกันมาเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าคุณรู้สึกดีเพราะประกันเนี่ยมันต้องดีถ้าไม่ดีจริงคุณคงไม่ถามเราเราคงไม่คุยกันมันเนิ่นนานอย่างนี้โอเคไหมครับ